เอียนไงเอียนไง เอียนครับพี่น้องเอียนเอียนเอียน เอียนเอียน ของแท้ของแท้ ของแท้พี่น้องของแท้เลย สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง มายามเห็ดครับพี่น้องตอนตี 5มาลุ้นนำกันพี่น้อง จะได้ปลาอะไรมั่ง ไปดูกันเลย ยามเบ็ด เบ็ดมี39ลังครับ ลังแหลก ลังแหลกมานมานมานพี่น้อง ปลาสวนตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ลังแหลกมานครับพี่น้องลังแหลกลังแหลก ปลาสวนใหญ่ปลาสวนใหญ่ ลังแหลกลังแหลก มาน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  พี่น้องพี่น้อง ลังแหลกลังแหลกลังแหลก นี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ มาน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  ลังแรกแหกมานครับ ลังที่สองพี่น้อง มาลุ้นด้วยกันเลย ไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่า ลังที่สามครับพี่น้อง มาลุ้นด้วยกันมีอะไร ลังที่สาม ทุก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  โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วพี่น้องโดนแล้ว ปลาอะไร โดนแล้ว ปลาดุกปลาดุกปลาดุกพี่น้อง ลังที่สามโดนปลาดุกครับ ได้แล้ว นี่พี่น้อง ปลาดุกปลาดุก สงสัยโดนตอนเย็นครับพี่น้อง ตายแล้วครับพี่น้อง มาลุ้นลังต่อไปครับพี่น้อง ลังที่สี่ตัวอะไรวะ พี่น้องตัวอะไรนี่ หลังที่สี่ หลังที่สี่ครับพี่น้อง หลังนู้นโดนแล้ว โดนแล้ว หลังนี้ หลังนี้ อ๋อ พี่น้อง ปลาเข็ง <laughs> โดนปลาเข็งครับพี่น้อง ปลาอะไรวะ โน่น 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 ปลาเข็งครับพี่น้อง ปลาเข็ง หลังนี้ลุ้นกันพี่น้อง อะไรติดวะ ปลาดุก ปลาดุก ตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง ไม่มี หลังนี้มีไหมครับ มี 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 ปลาอะไร นี่พี่น้อง นี่ นี่ ปลาช่อน โอ้ ปลาช่อนครับพี่น้อง นี่ ปลาช่อน ปลาช่อนน้อย ตรงนี้มีไหม มี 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 พี่น้อง <laughs> อะไรเนี่ย ปลาเข็งครับพี่น้อง นี่ปลาเข็ง ตรงนี้มีไหมวะ มี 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 ปลาอะไร อ๋อ ปลาช่อน ปลาช่อน ลูกปลาค่อครับพี่น้อง มาลูกปลาช่อน มีไหม มีไหม มี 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 อะไร ตัวอะไร พี่น้อง ตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไรครับพี่น้อง ตัวอะไรครับพี่น้อง ตัวอะไรวะ เอี่ยนมั้ง เอี่ยนไหมวะ ตัวอะไรครับพี่น้อง เอียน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  เอียนไงเอียนไง เอียนครับพี่น้องเอียนเอียนเอียน เอียนเอียน ของแท้ของแท้ ของแท้พี่น้องของแท้เลย โอ้ ของแท้ของแท้ นี่ เห็นไหมของแท้นะครับ ของแท้เลยโอ้ รัดแน่นมากเลย ของแท้ เอายังไงนี่ โอ้ ตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่มากพี่น้องตัวใหญ่มาก เดี๋ยวจะออกยังไงนี่ เดี๋ยวจะออกก่อนนะครับพี่น้อง เอียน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  ของแท้พี่น้อง ว้าวโอ้ เอียนใหญ่มาก ว้าวโต ของแท้เลยครับพี่น้องเอียนเอียน เอียนใหญ่มากเลย โอ้ พี่น้องโอ้ ใหญ่มากเลย ใหญ่มากเลยพี่น้อง ใหญ่มากเลย อ๋อตัว เห็นไหมครับพี่น้อง เราบรรยากาศครับพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศยามเช้าครับ กลับครับพี่น้องกลับบ้าน นี่พี่น้อง พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง ของแท้ ได้เยอะมากครับพี่น้อง <coughs> หัวขาดก็มีครับพี่น้อง กระปูมันกัดกินครับพี่น้อง